สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชม เอ็ม ห้าพัน ครับ นี่แหละครับเดี๋ยวบ้านผมคือคันแรกของบ้านหนองสองห้องครับ เอ็ม ห้าพัน ครับ เป็นรถที่แข็งมากๆครับรถรุ่นนี้ ก็ ไถไร่ครับ เพื่อไว้ปลูกถั่วดินครับ ก็ ก็ประมาณไร่ละสามร้อยครับ ล้มตออ้อยทิ้งแล้วก็ไถปลูกถั่วดินต่อเลยครับ ว่าถึงฤดูกาลแล้วครับ ก็ เอ็ม ห้าพัน ครับ ก็ เอ็ม ห้าพัน นี่ เป็นรถขนาดใหญ่ครับ ก็ถือว่า คุ้มค่าสุดๆครับ รถรุ่นนี้ กับพันหกใบยี่สิบสี่ครับ ก็รุ่นนี้ก็ พานรุ่นนี้ก็ใช้คู่กันกับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นั่นแหละครับ ก็ ไร่ละสามร้อยครับ ครับก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีครับ สำหรับอาชีพรถไถครับ แข็งสุดๆครับรถรุ่นนี้ เอ็ม ห้าพัน นี่ ผมเห็น ซื้อมาหลายปีแล้วครับ กับเจ้า เอ็ม ห้าพัน ครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นเครื่องสี่สูบครับ เอ็ม ห้าพัน นะครับ ก็เป็นคลิปแรกของผมครับ ที่ได้มาถ่ายให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูครับ เป็น เอ็ม ห้าพัน คันแรกครับ ก็แถวบ้านผมก็ งานรถไถก็เริ่มเยอะแล้วครับ แรงจัดครับ ก็ดูเลยครับ ดูที่ท่อครับ จะย้อนแสงนิดนึงครับ นี่แหละครับ รถประมาณ สิบกว่าปีขึ้นครับ แรงจัดเหมือนเดิมครับ ดูครับความแรงไม่ต้องพูดถึงครับ ดูครับความแรงของเขาครับ ท่อนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เสียงกระหึ่มมากครับท่อ ดูครับ สุดยอดเลยครับ คิดกันก็ไร่ละสามร้อยครับ แรงจัดครับ ดินก็สวยครับ ปลูกถั่วดินนี่ถือว่าสุดยอดเลยครับ ผลผลิตนี่ถือว่า คุ้มค่าครับ คิดกันก็ไร่ละสองร้อยครับ ค่าที่ดินนะครับ ค่าเช่าที่ครับ ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ